เฮ้ย นก เฮ้ย นกกระเต็นจะรอซะแล้วนะครับ เฮ้ยมาอีกแล้วหมายนี้ไม่มีอะไรนอกจากนกกระเต็นนะฮะ ตอนนี้อีกประมาณสักไม่เกินอึดใจนะครับเดี๋ยวหมายนี้กำลังจะแตกกันนะครับ <laughs> มีลุงละขายอยู่นะครับ อืม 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 อ้า อ้า เอ้ย อืม อืม อ้า อ่ะโอเค อันนี้มันนาน้ำท่วมหรือมันทะเลบางแสนกันนะเนี่ย โอ้ยลมอย่างตึงอยากได้นี่เลยอะไรนะเก้าอี้ชายหาดนะฮะ <laughs> ไม่ต้องตกปลาละกลางนั่งกินส้มตำนี่แหละโอ้ยตอนแรกว่าจะเอาเรือนี่อุตส่าห์แบกเรือมานะฮะกะว่าจะมาหานวดชะโดหน่อยนะครับในนาน้ำท่วมนะเจอลมนี้เข้าไปนี่จบข่าวเลยนะฮะ ลงไปนี่สงสัยได้แต่ลอยวนแน่นอนนะฮะไม่ได้ตกปลาหรอกมัวแต่บังคับเรือผิดแผนซะได้นะฮะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนแผนแล้วกันนะเอาวิถีที่เราถนัดแล้วกันนะฮะเดินตีนี่แหละนะเจอไหนก็นวดได้ก็นวดไป หมายโคตรสวย เนี่ยแต่จากฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้นี่ <laughs> นึกว่าอยู่ทะเล น้ำท่วมทีนี่นะ หนักหน่วงหนักหน่วง เนี่ยโอ้น่าลุ้นเหลือนะฮะนี่สมไผ่ หมายตามตำราเลยนะฮะ มาลองดู ดูที่จะมีชะโดหรือเปล่าไผ่สวยๆอย่างนี้ด้วยนะฮะ ลองนวดดูโบ๊ะ โอเคไม่น่ามีนะฮะ ไปเดี๋ยวเหยียบไปหน้านี้ผมนวดหลายไม้แล้วเงียบกรุบ
เฮ้ยตุ้มมา
ใช่ครับ
โอ้สวัสดีครับจับมือหน่อย
ครับ
โอ้โหผมติดตามอยู่
อ๋อครับครับ
โอ้มาตีอันนี้เลย
ใช่ครับ
ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายโอ้โห
แล้วเข้าไม้ไหนมาบ้างแล้วครับ
ผมตีเลาะมาเรื่อยเนี่ยแต่ใช้เขียด
อ๋อ
ลองเอาเขียดมาวันนี้ธรรมดาก็หายิงไปเรื่อย
ครับไอ้ของนี้มีชะโดเหมือนกันใช่ไหม
มีเยอะ
มีเยอะเหรอส่วนมากเจอไหนพี่
มีก็ดู ฮะ
ส่วนมากเจอไหนครับ
มันทั่วแล้วแต่จังหวะ ผมผมไม่ได้โทรศัพท์มาถ่ายด้วยโอ้โหตายลืม ผมดูตลอด
มีตรงไหนให้น่าลุ้นชะโดยบ้างครับพี่
มันต้องเดาเอา ผมก็สุ่มเอาบางทีสุ่ม
ทั้งสุ่มไปเรื่อยๆโอ้
เขามาตีมั่งมาแค่ตีมั่ง
แต่ของนี้มีใช่ป่ะครับ
มีอะมี
นี่ผมไล่ด้วยมาหลายซุ้มแล้วเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเข้าทุ่งหมดว่ะตอนแรกเข้าไปข้างในแบบทางมันเละแล้วไม่ไม่กล้าขับเข้าไปต่อ
ได้น้ำน้ำเต็มหมด
เดี๋ยวผมว่าจะวิ่งไปทางนู่นอ่ะบ้านคอต่อ
เขาจำไว้ที
<laughs>
โอ้โห ใจจะตี
มันหมายครับพี่
ครับ
ไปละ นี่เจอหมายจุดนี้นะโคตรน่าโดนปลาช่อนเลยนะฮะรอยเหมือนน้ำมันแทงเข้าไปในบ้านคนนะครับแล้วก็เป็นแนวเงี้ยเหมือนมีพวกใบมงใบไม้นะครับเต็มเลยนะฮะ อุ้ย โอ้โห นกกระเต็นจะรอซะแล้วนะครับ เฮ้ย นก โอ้โห จะล่อเมคานะครับ <laughs> ใส่แอคมันเล้าเกินนะครับจะล่อเมคาซะแล้วนะฮะ ไปไหนแล้ววะใส่ไปแล้วมั้ง เฮ้ยมาอีกแล้ว หมายนี้ไม่มีอะไรนอกจากนกกระเต็นนะฮะ ใส่จะถูกใจเมคานะครับ แหม ไปดีกว่าย้าย ลมลมลมแล้วก็ลมนะฮะ มาลองดูนี่หน่อยแล้วกัน จุดที่น้ำท่วมอีกจุดหนึ่งนะฮะนู่นอ่ะอันนี้คลองหลักนะครับอันนี้นานี่ท่วมข้ามมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าในในนี่จะเดินได้หรอ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้นะครับเยอะขนาดนี้ แต่ถ้าท่วมแบบนี้ผมว่าเนี่ยฝั่งเนี้ยมีไอโดแน่นอน ไอช่อนนะมีอยู่แล้วแหละแต่ไอโดเนี่ยน่าลุ้นเลย แต่ว่าดูแล้วเราไม่น่าลุยเข้าไปได้ก็ อันนี้แล้วกันนวดขอบๆไปแล้วกันนะฮะ มาลองดูกัน อืมลมตึงดีแท้ อืม โอ้ถ้าลมงี้นี่ก็ไล่ยากอยู่นะ ถ้าไม่มีลมนี่ยังพอไหวอยู่นะฮะแต่มีลมงี้นี่ก็ ยากเลยจริงๆก็อยากจะ ไล่เข้าไปดูนะแต่ว่าลมแรงด้วยแล้วก็ น้ำค่อนข้างขึ้นเยอะนะฮะขึ้นเยอะนี้ก็มันจะหาตัวยากเลยนะครับเพราะว่าปลามันก็จะไปเรื่อยเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปหาจุดอื่นแล้วกัน โอ้ยช่องนั้นน่าโดนนะครับช่องที่ติดกันนานะครับ ที่น้ำข้างน้ำในคลองอะเสมอกับขอบคันนานั่นนะฮะที่เจาะเป็นช่องอะ นั้นน่าโดนนะแต่ว่าไกลอยู่ แต่ตีถึงนะฮะแต่ว่าอาจจะมีความเขาเรียกนะ แม่นยำลดลงนะเพราะว่ายิ่งไกลก็จะตีให้แม่นๆก็จะยากนิดนึงครับ อ่ะลองดู อืมสวยงาม แหมลมพาสายย้อยนิดนึง เบี้ยวออกขวานิดนึงนะครับ ลมค่อนข้างแรง โอเคสวย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับนี่ไง วัดป่าที่ระยะสุดสวิงเลยนะครับ <laughs> นี่ไงช่องน้ำไหลมา มา ไง ไง มาครับผมนี่ โอ้โหเรียบร้อยนี่ไง ระยะนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเจอเมคาเข้าไปนะแปดกรัมตีถึงสบายๆโหนี่ช่อนนาตัวอ้วนตับเลยนะครับอ้วนเลยนะอ้วนอย่างนี้ต้องเก็บนะครับ ไซส์ดี กัดเมคาสีม่วงนะครับ แต้มแรกเช้านี้นะฮะเปิดได้ปลาช่อนตัว ไซส์สวยเลย เราเห็นไอ้นี่ไงหมายที่มันน้ำมันท่วมแล้วเสมอกับคันนานะครับที่เขาเจาะช่องไว้นะครับก็หมายช่องน้ำไหลเนี่ยไอ้พวกช่องช่องเนี้ยถ้าเจอนี่หวดได้เลยนะฮะมีลุ้นมีลุ้นเลย นี่ครับกัดเมคาสีม่วง ก็ด้วยความที่ระยะไอ้ช่องนี้มันไกลนะแต่ว่าเหยื่อเมคาของผมนะก็มีน้ำหนักที่แปดกรัมนะฮะการตีเข้าหมายนี้บอกเลยครับ ชิลระยะลงเหลือนะครับตีได้สบายๆ ไปเดี๋ยวเราเก็บเข้ากระติกก่อนนะฮะ หาแต้มไปเรื่อยๆนะครับ โชะ มาเดี๋ยวเราไปนวดอีกสักทีเพื่ออาจจะมีสักตัวนะฮะ หมายดีๆนี่อาจจะไม่ได้มีตัวเดียว ตอนนี้อีกประมาณสักไม่เกินอึดใจนะครับเดี๋ยวหมายนี้กำลังจะแตกกันนะครับ <laughs> มีลุงละขายอยู่นะครับหมายน่าจะแตกนะฮะเดี๋ยวเราค่อยเข้ามาอีกทีก็ได้เราก็ย้ายไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับหาหมายไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็มีแต้มหนึ่งครับติดกระติกมาแล้วก็อุ่นใจแล้วนะครับจุดนี้ก็สวยเนี่ยในในนี่แบบว่าโคตรน่าโดนอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองมุดเข้าไปข้างในดูนะครับไอ้จุดด้านในนี้มัน มีปลาช่อนขึ้นจิบอยู่นะครับใหญ่ด้วย นี่ถ้าไม่เห็นปลาจิบนี่ผมไม่มาจริงๆนะครับเนี่ย จริงๆที่ผมรู้สึกว่าผมอาจจะไม่ใช่เป็นคนแรกที่มานะฮะนี่ <laughs> มีรอยทางมาเดินซะเลี่ยมเลยไม้แรกดูดิ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อุ้ย ใต้บัวครับใต้บัว อืมนี่ไง อืม เฮ้ย ไอ้นี่วะ กระสงโอ้ยนี่ ลายพลอยเลยโอ้ยโคตรสวยเลยอะ กัดนี่ครับเมคาเต็มปากเลยนะครับนี่งาบเลยกระสงมันเป็นปลาที่แบบปากค่อนข้างแข็งแรงนะครับงับทีนี่แบบโอ้โห โอเคมาเรียบร้อย สวยๆอย่างนี้ก็ปล่อยกลับไปมันเป็นปลาที่ค่อนข้างสวยงามนะครับดูจากลวดลายเพื่อนก็ดูแล้วกันนะครับลายยังกับงูเหลือมเลยนะฮะไป มาคราวนี้งานยังไม่จบ ไหนมาดูสภาพเหยื่อที่เป็นไงวะเนี่ย อ้าวเฮ้ยโอเคอย่างดี ปากไม่ฉีกด้วย อืมเนียนอยู่โอเค ไปลุยต่อนะตรงนี้ก็น่าโดนนะเนี่ย มีผักตบมีบัวเงี้ยฮะ น่าลุ้นอยู่ ผมว่าผมเจออะไรมันไหวๆอยู่ตรงนั้นนะครับตรงต้นกกนะฮะคลื่นกระแทกออกมาเบาๆนะครับผมว่าจะโดนแน่ท่านั้นนะ เห็นไหมเห็นไหมคลื่นกระแทกกระแทกกระแทกครับ อืม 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 อืมนี่ไงผมว่าแล้วมันต้องเป็นชะโด ชะโด กดเหรอ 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 ชะโดครับ เอ้ย โอ้โหมานะครับตึงเลย สามโลต้องมีจุดสังเกตเลยนะผมเห็นคลื่นนะครับมันขยับผิดปกติแล้วมันขยับอยู่เรื่อยๆขยับแบบ นูบไปนูบมาขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันเป็นลมจากอีกฝั่งที่กระแทกมาคลื่นมันไม่น่าจะกระแทกอยู่จุดเดียวนะครับก็นะลองนวดดูนะครับมาครับมาเช็คอินแล้ว ตอนนี้นะผมก็อยู่ตรงจุดบริเวณที่เป็น น้ำท่วมแถวๆโซนบางปะหันนะครับเราบอกเลยนะครับตัวนี้ไม่เล็กนะครับสามโลฝ่านะครับจังหวะงั้นที่ผมก็อัดมาอย่างเดียวนะครับแล้วนี่เท่าที่ดูนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับปลาดำนะเนี่ยสีมันก็จะอย่างเงี้ย มันจะออกแบบดำๆม่วงๆนะฮะ แต่เป็นปลาที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะถือว่า เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่สุดท้ายก็เสร็จเนี่ยนะครับคันจากไทยสตรีทนะครับอัดธรรมดาไม่พอนะครับมันต้องยกขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อจะได้แสดงถึงพละกำลังนะฮะว่าคันเราก็ไหวนะครับผมไซส์ตัวนี้นะครับเกือบเกือบเจ็ดปอนด์นะ ก็ประมาณ สามโลการคอนะครับเบ็ดหกโอนะครับนี่วัด เข้ามุมปากนี่เลยนะครับวัดทะลุเลยนะฮะไม่ใช่มุมนี่กระพอบนะมุมนี่คือตรงกะโหลกแข็งๆฮะวัดทะลุเลย โอ้สุดยอดนะครับ อ่ะ อ่ะโอเค ถือว่าเป็นชะโดนี่จริงๆมันออกจะ ดำๆนะครับยิงก็จะเรียกว่าเป็น ปลาดำนะสายสามโลนะครับกัดก้านคอ วัดด้วยคันไทยสตรีทนะครับ งัดแล้วก็ยกขึ้นมาด้วยกันเลยนะครับวันนี้จริงๆมันเป็นวันที่ลมแบบค่อนข้างตึงนะแล้วก็หมายหายากมากเลยนะครับกว่าจะเจอแต่ละที่นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะตอนแรกก็ตั้งใจจะหาหมายปลาช่อนนี่ <laughs> น้ำอย่างนี้ลมอย่างนี้นี่ยากเลย โอ้ยเฮ้ย ตรงนี้มีคลื่นขยับนะครับไม่รู้ปลาอะไรนะ นี่นี่ขยับอยู่ข้างหน้านี่ครับ มาลองนวดดู ปลาปลาอะไรครับ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ยชะโด โอ้ นี่ไงว่าอยู่ปลาอะไรมันว่ายเป็นคลื่นๆนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ มาตีไม่เสียเที่ยวเลยนะครับ โอ้ตัวนี้ไซส์สอง จังหวะลงมาเมื่อกี้นะตอนแรกเห็นเป็นคลื่นก็ลังเลปลานิลหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ใช่หน้าที่แบบว่าจะเป็นพวกชะโดคอกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นปลาสีเงี้ยแหละปลาออกดำๆเนี่ยแหละครับไอหมายนี้นะครับรอบก่อนนี่ที่ผมมายกกบยางเมคาเนี่ยที่ยกดื้อๆแล้วกัดเนี่ยตรงนี้นะฮะแต่ณตอนนี้ที่มาถึงนะครับสภาพมันก็แบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันจะทรงๆหน่อยอันนี้ก็เป็นชะโดนะครับไซส์สองโลนะฮะ สีนี่ออกไปทางโทนดำๆนะ นี่กัดก้านคอนะครับสวนมากัดใต้ผักบุ้งเลยนะครับไซส์นี้จริงก็ธรรมดานะคันผมยกได้สบายๆอยู่แล้วนะครับยกชิวๆไปนะสวงสวิงไม่ต้องรุ่นนี้ละ ไป เดี๋ยว น้ำหน้ามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย มากลับมาซ้ำหมายเดิมนะหมายเมื่อเช้าทางผ่านนั่นแหละแวะก่อน เผื่อได้แต้มเพิ่มนะ รูนี้ที่บอกเลยนะครับทีเด็ดนะครับช่องน้ำไหลเนี่ยครับหมายอย่างนี้นะครับอย่ามองข้ามเดี๋ยวลองดูเผื่อจะได้สักแต้มหนึ่งฮะ ยิ่งเย็นๆด้วยนะครับ ปลาน่าจะยิ่งไปออกกันอยู่นั้นเยอะ โอเคตอนนี้ลมเริ่มเบาแล้วนะครับเริ่มตีนิ่งแล้ว อืมนี่ไง รูเดิมโอ้โหตัวนี้ใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้ยตัวนี้แม่งเกือบโลอ่ะ โอ้โหไปลาวดรอปกับกิ่งไม้นะครับ โอ้ยยังใส่ติดมุมปากแน่เลย โอ้ย อีกสักที โอ้แต่เมื่อกี้วัดนี่ แรงอยู่นะ ปลาดิ้นแรงด้วยไม่รู้จะหมายแตกหรือเปล่า อ๋ออีกสักทีนึง โอ้โหเสียดายเลยใหญ่จริง ไซส์เมื่อกี้นี่ขึ้นกล้องเลยนะครับ รวมๆโร ด้วยความที่มันไกลอ่ะมันก็ยากเงี้ยนะ ถ้าใกล้ๆผมบอกเลยนะผมเก็บไปเรียบเลยเนี่ย อืมเรียบร้อย มา ดิ้นโอ้โหแม่งกิ่งสโหน อย่างเหนียว ตายห้องแล้ว ดิ้นมา ดิ้นมา อีกนิดหนึ่งโอ้โห เฮ้ยไซส์เท่าตัวเมื่อเช้าเลย นี่นะครับพอกัดแล้วก็นี่ครับ นะมิดคอเต็มปากเบ็ดพลิกนะสวยงามนะครับไม่หลุดนะครับเมื่อกี้จังหวะก็เยอะกับไอ้ต้นสโหนเนี่ยนะฮะก็ไม่หลุดนะครับเพราะเบ็ดมันพลิกแล้วมันเปิดแล้วนะครับ เรียบร้อย เมคานะครับสีม่วงนะครับ ดูปลาช่อนนะครับ อ๋อไซส์ดีไซส์เท่าเมื่อเช้าเลยเนี่ยสองตัวเนี้ยบอกเลยโลละรวมกันเนี่ยได้โลละ ชอบน่ะนะเดี๋ยวดูนะไซส์เท่ากันเลยปลาเมื่อเช้านะไอ้นี่เมื่อเย็นส่วนชะโดผมไม่ได้เอากัดนะชะโดผมปล่อยหมดนะครับแล้วก็ตัวกระส่งก็ไม่ได้เอามาด้วยปล่อยเหมือนกัน ไปได้เวลากลับบ้าน ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวนะก็จะเริ่มมืดไวอย่างนี้แล้วนี่ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยห้าโมงสี่สิบนะฮะ มืดจะประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะครับ ช่วงหน้าหนาวก็จะมืดเร็วอย่างนี้แหละ เวลาตกปลาก็จะน้อยลงน้อยลงส่วนผมก็ต้องขอตัวลากลับบ้านนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ